ยี่สารหมู่บ้านเก่าภูเขาสามสมุทรสวยสุดประตูวิหารนมัสการหลวงพ่อปู่น่าดูวังมัจฉาพัฒนาป่าโกงกาง
วัดเขายี่สารวัดกลางป่าถิ่นอัมพวาสมุทรสงครามนามนี้
ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทองหลวงพ่อปู่และรอยพระพุทธบาทรูปหล่ออดีตเจ้าอาวาสและร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีที่วัดเขายี่สารตำบลยี่สารอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามในระหว่างวันที่ สี่ถึงแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้รวมงาน ห้าวัน ห้าคืน ตลอดงานร่วมปิดทองขอพรหลวงพ่อปู่พระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์และรอยพระพุทธบาทจำลองที่เก่าแก่รูปหล่ออดีตเจ้าอาวาสพร้อมทั้งร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีเที่ยวชมบรรยากาศความเป็นธรรมชาติชมวิถีชีวิตของชาวยี่สารชมภูเขาหนึ่งเดียวในสมุทรสงครามและเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณแสดงถึงความไว้อาลัยต่อการสวรรคตสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจึงของงดมหรสพ เปิดจองร้านค้า ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่ม เก้าโมงเช้า ติดต่อคุณสนธยา โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ สอง สี่ ห้า ห้า โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ สอง สี่ ห้า ห้า เที่ยวงานบุญประจำปี ได้บุญมากล้น ได้กุศลมหาศาล ต้องไปเที่ยวงานประจำปีปิดทองหลวงพ่อปู่ และรอยพระพุทธบาท รูปหล่ออดีตเจ้าอาวาส และร่วมทอดผ้าป่าสามัคคี ที่วัดเขายี่สาร ตำบลยี่สาร อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม ในระหว่างวันที่ สี่ถึงแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ รวมงาน ห้าวัน ห้าคืน การเดินทางสะดวกสบาย ลาดยางถึงวัด สถานที่จอดรถกว้างขวาง ปลอดภัยทั้งไปและกลับ คณะศิษย์และคณะกรรมการร่วมกันจัดงาน
ขอพรพ่อปู่ อุ้มชูอำนวยอวยชัย วัดงามสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายแดนธรรมวิไลวัดเขายี่สาร